วันนี้เรามาดู เอามองไก่เหรอคะ น่ารักมากเลยเนาะ มันตัวกลมๆอ่ะ มิลินจับมันไหม มันคือแพะแคะนะคะทุกคน อันนี้
เนี่ย
หนูกลัวเหรอ มันคือแกะ แกะอะไรใช่แกะปะ ตัวขาวๆดำๆ ก็เราก็กำลังเดินไปดูอันอื่นต่อ อันนี้มาดูตัวนี้ต่อค่ะทุกคน มันคืออะไร มันคือม้าแคะ ไอ้มิลินไม่ตื่นเต้นเลยเหรอร้อนเปล่า
ไม่มองแล้ว ไม่เอาแล้ว
ปลาล่ากะปิปลาล่าหนูยักษ์อ่ะมันคือกะปิปลาล่า กับมันร้อนนะคะ แล้วก็มันยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ด้วย <laughs> ตอนนี้เรามาตอนแบบเขาเพิ่งจะตั้ง ต้องมาตอนช่วงเย็นๆกว่านี้นิดนึง ตอนนี้ก็ร้อนอ่ะ ไปแล้วนะคะ ลูกสาวไม่เอาแล้วมิลินอยากกลับ กลับแล้ว